สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาสร้างกล้วยกันเถอะ แม้ว่ากล้วยจะไม่หวานและเปรี้ยวเหมือนผลไม้ชนิดอื่นๆ แต่ก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เพื่อนๆที่ชอบทานกล้วยไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้การสร้างกล้วยก็เสร็จแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมติดตาม พบกันใหม่ค่ะ